สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ ตรงนี้อาจจะดูวุ่นๆหน่อยนะ อาจจะดูยุ่งๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีหลายต้นที่เกิดขึ้นค่ะทุกคนต่ายขอปรับมุมกล้องนะคะให้กว้างมากขึ้นแบบนี้เพื่อนๆน่าจะมองเห็นได้ชัดมากกว่านะคะ คือบริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นล้อยางที่ต่ายปลูกต้นมะเขือเทศไว้ค่ะ เดี๋ยวพามาดูนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะคือลำต้นมะเขือเทศนะ เดี๋ยวจะทำยังไงนี่นะคะ น่าจะมองเห็นต้นกันนี่ค่ะ ต้นมะเขือเทศ ต้นมะเขือเทศ แล้วเขาก็เอ็นเอียงมาทางนี้นะคะ เพราะว่าเขาออกลูกแล้วนะคะ ทุกคน แล้วลูกเขาก็ใหญ่มาก ต้นมันก็เอ็นล้มเป็นธรรมดานะคะ ลูกใหญ่มากอยู่ตรงนี้นะ เราแต่จะถ่ายให้ดูเลยนะคะ เนี่ย ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใบบังอยู่ แบบนี้น่าจะมองเห็นกันนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ ลูกใหญ่ๆ 5 ลูก มีลูกเล็ก 6 ลูกตรงนี้ แล้วก็ชุดนี้ที่เป็นลูกเล็กกำลังจะเจริญเติบโตออกมา มีลูกหนึ่งนะคะ ที่สุกแล้ว เดี๋ยวต่ายจะเด็ดลูกที่สุกไปก่อน ไม่อย่างนั้นนะคะ ก็จะโดนนกนะคะ มาจิกค่ะ เดี๋ยวต่ายเอาลูกสุกออกแล้วนะ เก็บไปก่อน1ลูกนะคะ เขาสุกไม่พร้อมกันนะคะ ต่ายก็เลยเก็บได้แค่ลูกเดียวนะ นอกนั้นก็คือยังไม่สุกแล้วลูกคือแบบ ใหญ่อะทุกคนเนี่ยนะคะ มะเขือเทศลูกท้อนะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ มะเขือเทศอีกต้นหนึ่งที่อยู่ในล้อยางเดียวกันนะ ในล้อยางนี้มีอยู่2ต้นนะคะ นี่ทุกคน นี่ค่ะ คือมะระเนี่ยไม่รู้เขาเกิดมาได้ยังไง แต่ยังไม่ได้ปลูกมะระนะคะ น่าจะเป็นนกที่คาบเมล็ดมาหรือเปล่า แล้วเขาก็มาเกิดขึ้นเองตรงนี้นะคะ นี่ค่ะอีกต้นหนึ่งนะคะ มะเขือเทศเขาก็เลื้อยไป ออกลูกอยู่ข้างบนนะคะ นี่ ถ่ายให้ดูใกล้ๆจะได้เห็นนะคะ นี่แตกกิ่งมาทางนี้ แตกกิ่งไปข้างบนนี่นะคะ ตรงนี้ก็มีอยู่3ลูกใหญ่นี่นะคะ3ลูกใหญ่1ลูกเล็ก ทางนี้ก็มี2ลูกใหญ่1ลูกเล็ก แล้วก็มียื่นไปข้างหน้าอีกตรงนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็เตรียมออกดอกอีกนี่ค่ะ ทุกคนก็คือผลผลิตดีมากๆเลยนะคะสำหรับมะเขือเทศ2ต้นที่อยู่ในล้อยางบริเวณตรงนี้นะคะ ดีมากๆเลย ได้ผลผลิตดีเลยนะคะ ออกลูกมาหลายจุดเลย แค่2ต้นนะทุกคนตรงนี้คือ2ต้นนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ต่ายปลูกอยู่ในล้อยางเหมือนกันฝั่งนี้ค่ะ ก็โดนตัวมะระนะคะ โดนเจ้ามะระเนี่ยเลื้อยพันไปพันมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ตรงนี้แค่ต้นเดียว อันนี้เห็นเลยต้นเดียวนะคะ ต้นเดียว นี่ออกลูกนะคะ ชุดนี้ ชุดนี้ค่ะ แล้วก็เตรียมชุดนี้ ออกดอกด้านบนอีกชุดหนึ่งนะคะ โอ้โห งามมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน เวลาที่เราดูว่างามหรือไม่งามเราดูใบนะ ใบไม่เหี่ยวไม่โทรมไม่เป็นสนิมไม่ไหม้นะคะ โอเคเลย แล้ววันนี้ต่ายก็จะชวนทุกคนมาใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็คือเป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ ที่ต่ายเตรียมไว้แล้ว ปุ๋ยขี้วัว ที่เรา อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ปุ๋ยขี้วัวหมักนะ เป็นขี้วัวที่ต่ายเอามาทำน้ำหมักขี้วัวค่ะ ก็คือเอามาแช่ไว้ในถังนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไป เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป ทำการหมักไว้นะคะ หลังจากนั้นก็ตักน้ำไปใช้ พอตักน้ำไปใช้เรื่อยๆ จนน้ำหมด เราก็เติมน้ำรอบ2 ใช้น้ำรอบ2 ราดรดต้นพืชต้นผักหมด เราก็ได้ตัวนี้มาค่ะ ซึ่งมันผ่านการหมักไปแล้วอยู่ในตัวนะคะ เราก็จะเอาปุ๋ยนี่แหละมาใส่นี่นะคะ พรวนดินหน่อย โอ้โห พรวนง่ายเลย ไม่ต้องออกแรงเลยนะคะ เท่าที่สังเกตดูนะ ต้นพืชไหนที่แบบเขาอยู่ในดินที่ดีอ่ะ ก็คือพรวนง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลย เนี่ยต่ายก็ได้ตักปุ๋ยมาใส่ ได้ปุ๋ยหมักมาใช้พร้อมเลย ต้นเขาจะเอ็นเอียงไปทางไหนเรื่องของเขาเลยนะคะ ต่ายปล่อยตามธรรมชาติเลยนะ แล้วก็มาใส่แปลงข้างๆต่อ พรวนดินก่อนนะคะนี่ค่ะ แล้วเราก็ตักปุ๋ยใส่ไป เหมือนว่าจะมียอดเล็กๆเกิดมาตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นกิ่งก้านสาขา ว้ายทอง ขอโทษทีนะคะ โดนกล้องค่ะ ตักปุ๋ยแล้วก็ไปโดนขาตั้งกล้องนะคะ เผื่อว่าจะเป็นกิ่งก้านสาขาที่เขาจะงอกมาในอนาคตนะคะ แต่ก็จะปล่อยไว้แบบนี้เลยเรียบร้อยนะคะทุกคน ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็รดน้ำค่ะ ปุ๋ยเราก็ต้องมาใส่ทุกๆ15วันนะ นี่ค่ะ โอเค ให้ผลผลิตเราดีมากๆนะคะ มะเขือเทศ2ล้อยางนี้นะ ให้ผลผลิตดีมาก เดี๋ยวเรามารดน้ำกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนวันนี้ชวนมาใส่ปุ๋ยต้นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็อัปเดตต้นมะเขือเทศ อัปเดตผลผลิตให้ได้ชมกันด้วยค่ะ ใครมีคำถามสงสัยถามมาได้เลยนะคะ ต่ายจะมาตอบให้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ